ตอนที่ 4 คำสอนแรกจากครูภายใน ในถ้ำที่เงียบเกินกว่าจะได้ยินเสียงใดจากภายนอก เสียงที่มิลาเรปะเริ่มได้ยิน กลับไม่ใช่เสียงของลม เสียงสัตว์ หรือแม้แต่เสียงของตัวเขาเอง หากเป็นเสียงบางอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต หากแต่เป็นเสียงจากภายใน มันไม่ใช่ถ้อยคำชัดถ้อยชัดคำ ไม่ใช่คำสอนจากตำราใด แต่มันคือการกระซิบเบาๆ จากจิตใต้สำนึกที่ลึกเกินจะคาดเดา เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำได้ง่าย แต่เมื่อได้ยินแล้ว เขารู้ทันทีว่า นี่คือครู มิลาเรปะไม่ได้เจอครูในวัด ไม่ใช่ในการสวดมนต์ ไม่ใช่ในบทภาวนา หากแต่ในช่วงเวลาที่ไม่มีใคร ไม่มีสิ่งใดอยู่ข้างกาย นอกจากเสียงของลมหายใจของตนเอง เสียงธรรมก็เริ่มเผยตน บางครั้งเราตามหาครูด้วยเสียงและคำ ทั้งที่ครูนั้นมักพูดกับเราผ่านความเงียบ ในแต่ละวันเขานั่งเงียบอยู่อย่างนั้น มองดูจิตที่พุ่งพล่านเหมือนแม่น้ำที่เพิ่งเกิดพายุ ความรู้สึกผิด ความโกรธ ความเสียใจ ความอยากหนี มันผุดขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้น แต่แทนที่เขาจะพยายามปัดป้อง มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาเริ่มเฝ้าดูมากกว่าต่อสู้ จากการเฝ้าดูอย่างต่อเนื่อง จิตที่เคยรุนแรงก็ค่อยๆแผ่วเบา ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะเขาไม่เติมเชื้อให้มันอีกต่อไป และในช่วงหนึ่งที่จิตสงบลง เขาเริ่มได้ยินคำแรกจากครูภายใน จงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น โดยไม่ต้องรีบเปลี่ยนมัน เพียงคำนี้คำเดียวทำให้เขาน้ำตาร่วง โดยไม่รู้ตัว เขาเคยเชื่อว่าการภาวนาคือการปรับเปลี่ยนตนเองอย่างเข้มงวด คือการต่อสู้กับความมืดในใจให้มันหายไป แต่คำสอนแรกกลับบอกให้เขาหยุดเปลี่ยน และเริ่มฟัง เสียงของครูภายในไม่ดัง แต่มีพลังยิ่งกว่าเสียงใดที่เขาเคยได้ยินในชีวิต เขาเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ได้ต้องการการลบล้าง แต่ต้องการการรับฟังอย่างแท้จริง ความกลัวไม่ได้ต้องการให้เราแข็งแกร่งขึ้น หากแต่อยากให้เรากอดมันเบาๆ แล้วบอกว่าฉันเห็นเธอแล้ว ครูไม่ได้สอนให้เราชนะใจตน แต่สอนให้เรานั่งกับมัน จนใจยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา มิลาเรปะเริ่มฝึก ฟังความคิดของตนเองอย่างไม่ตัดสิน ไม่มีการแบ่งว่าความคิดไหนดีหรือเลว ทุกสิ่ง ล้วนเป็นบทเรียนจากใจที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และเพียงแค่การเฝ้าดูอย่างสงบ เขาเริ่มพบว่าแต่ละความคิด ล้วนมีต้นทาง ล้วนเป็นผลของอดีต การกระทำ ความเจ็บปวด ความกลัว และการดิ้นรนเพื่อจะพ้นทุกข์ เขาเห็นความคิดเหล่านั้นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า และเขาเองก็เหมือนผืนฟ้าที่ไม่ตัดสินเมฆ ในช่วงค่ำคืนที่เงียบสงบ ขณะเขานั่งขัดสมาธิในความมืดที่ลึก จนไม่เห็นแม้มือของตน เขารู้สึกเหมือนกำลังหล่นลงไปในหลุมแห่งจักรวาลที่ไร้จุดสิ้นสุด แต่ที่นั่นเองเขาไม่รู้สึกกลัว หลังจากบทสนทนาในความเงียบของใจที่เป็นเสียงกระซิบจากภายในเริ่มขึ้น มิลาเรปะไม่ได้เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน เขายังหกล้มในความคิด ยังมีวันที่จิตวุ่นวายจนรู้สึกอยากละทิ้งทุกสิ่ง แต่สิ่งที่แตกต่างคือ เขาไม่ได้หนีจากมันอีกต่อไป แต่ละวันในถ้ำไม่ได้มีเรื่องน่าจดจำ ไม่มีภาพนิมิต ไม่มีดอกไม้จากฟ้า มีเพียงความธรรมดาอย่างที่สุด แต่ในความธรรมดานั้น เขากลับเริ่มเห็น ความไม่ธรรมดาที่ซ่อนอยู่ในใจตนเอง เมื่อจิตฟุ้ง เขาไม่ดุด่า เมื่อจิตเศร้า เขาไม่ไล่ให้ไป เมื่ออดีตกลับมา เขาเพียงมองมันอยู่เงียบๆ และในการมองซ้ำๆนี้เอง เขาค่อยๆเข้าใจว่า ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ล้วนทำหน้าที่ของมัน เช่นเดียวกับเสียงฟ้าร้องที่ดังขึ้นเพื่อบอกว่า ฝนจะมา ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน แต่มีเพียงสิ่งที่ต้องเข้าใจ ครูภายในไม่ใช่เสียงที่สั่งให้เราทำ แต่คือแสงที่ทำให้เราเห็น เขาเริ่มเข้าใจการภาวนาในแบบที่ไม่เคยมีใครสอนมาก่อน มันไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตา แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เป็นในทุกอิริยาบถ เขาหายใจอย่างรู้ตัว ตอนก่อไฟ เฝ้ามองความหิวขึ้นมาโดยไม่รีบหยิบอาหาร ยิ้มให้กับความขุ่นในใจ เหมือนพบเพื่อนเก่าที่กลับมาเยี่ยม ทุกสิ่งในชีวิตกลายเป็นห้องเรียน แม้แต่ความง่วงก็กลายเป็นบทเรียนเรื่องการยอมรับ แม้แต่ความเจ็บ ก็สอนให้เขาเห็นความเปราะบางของชีวิต เขาเริ่มพูดกับตัวเองแบบใหม่ ไม่ใช่ด้วยคำตำหนิ ไม่ใช่ด้วยเสียงบงการ แต่ด้วยเสียงที่อ่อนโยน คล้ายครูชราผู้มากประสบการณ์ ไม่เป็นไรนะ ถ้ายังทำไม่ได้วันนี้ เราจะฝึกใหม่ พรุ่งนี้ เสียงเช่นนี้ค่อยๆเปลี่ยนเขาอย่างเงียบๆ มันไม่ทำให้เขารู้สึกยิ่งใหญ่ ไม่เร่งให้เขาเป็นใคร แต่มันทำให้เขากล้าอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ ในความมืดที่ไม่มีใครเห็น เขายิ้มกับตนเองครั้งแรกในรอบหลายปี ไม่ใช่เพราะเขาสมบูรณ์ แต่เพราะเขายอมรับว่าความไม่สมบูรณ์ก็เป็นมนุษย์ที่ควรรักได้ ข้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์ แต่ข้ากำลังฝึกที่จะอ่อนโยนเหมือนที่พระโพธิสัตว์เป็น บางวันเขานั่งอยู่เป็นชั่วโมงเพียงเพื่อดูจิต ฟุ้งไปเรื่อยๆ เหมือนมองเมฆเคลื่อนบนฟ้า แต่ยิ่งเขาดูนานเข้า เขาก็เริ่มเห็นว่า เมฆทุกก้อนล้วนผ่านไปไม่มีใครอยู่ตลอด และเขาก็เริ่มเชื่อว่า แม้ความมืดจะหนาแน่นแค่ไหน มันก็ไม่อาจดำรงอยู่เช่นนั้นได้ตลอด ครูภายใน คือผู้ที่สอนเราว่าทุกสิ่งที่ปรากฏในใจนั้นล้วนชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดใหญ่ไปกว่าความอ่อนโยนที่เรามีต่อมัน เขาเริ่มภาวนาด้วยจิตที่ไม่ต้องการผล ไม่คาดหวังจะเป็นอะไร ไม่วางเงื่อนไขกับธรรมะ และในความไม่มีเงื่อนไขนั่นเอง เขากลับพบความสงบที่แท้จริง ครั้งแรก เสียงของครูภายในไม่ได้พูดบ่อย บางวันไม่มีเสียงใดเลย แต่เขากลับเริ่มเชื่อใจในความเงียบ เพราะในความเงียบเขาได้เห็นความจริง และในความจริงเขาได้รู้ว่า ใจที่เคยคิดว่าต้องมีใครสอน แท้จริงแล้วมันรู้วิธีเยียวยาตัวเองมาตลอด หลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือนในถ้ำ ความเปลี่ยนแปลงในตัวมิลาเรปะ ไม่ได้วัดได้จากจำนวนบทสวดหรือชั่วโมงที่เขานั่งสมาธิ แต่วัดได้จาก วิธีที่เขาเริ่มมองเห็นตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สิ่งที่เคยทำให้เขาอยากตาย อดีตอันมืดดำ การกระทำที่เปี่ยมไปด้วยโทสะ และเวทนา บัดนี้กลายเป็นกระจกใสให้เขามองเข้าไป ในหัวใจมนุษย์ทุกคน ไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษ แต่เพื่อเข้าใจ ในความผิดพลาดของข้า ข้าพบรากเหง้า ของทุกความเจ็บปวดในโลกนี้ นั่นคือ การไม่รู้วิธี อยู่กับตัวเองอย่างเมตตา เขาไม่ได้ให้อภัยตนเองในวันเดียว แต่ทุกวันที่เขานั่งลง เฝ้าดูจิตที่ดิ้นรน เฝ้าฟังเสียงแห่งอดีตที่ตอกย้ำ เขาได้เรียนรู้ว่า การไม่หนี คือการเยียวยาที่ลึกที่สุด ไม่มีคำสอนใด มาจากเบื้องบน ไม่มีแสงแห่งโพธิสัตว์ปรากฏ แต่ในทุกลมหายใจ ที่ไม่รีบร้อน ในทุกความคิด ที่เขาไม่ปฏิเสธ ประตูแห่งการเปลี่ยนแปลง ก็ค่อยๆเปิดออก ไม่ใช่จากการพยายามแต่จากการยอมอยู่กับสิ่งที่เป็น เมื่อข้าเลิกดิ้นรนจะเปลี่ยน ข้ากลับเปลี่ยนไป อย่างลึกซึ้งที่สุด เขาเริ่มเข้าใจว่า ธรรมะไม่ใช่ของที่อยู่ไกลไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องออกตามหาอาจารย์พันคน หากแต่คือสิ่งที่ เปล่งแสงจากข้างใน แสงที่ไม่มีใครมอบให้เพราะมันคือธรรมชาติของจิต ที่นิ่งพอจะเห็นตนเองอย่างจริงใจ แม้ในยามที่เขารู้สึกหลงทางเสียงของครูภายในก็ไม่เคยตัดสินเขา ไม่เคยเร่งรัด ไม่เคยกล่าวโทษ แต่จะพูดเบาๆเหมือนลมพัดใบไม้ว่า กลับมาหายใจเถิด ข้าอยู่ตรงนี้เสมอแม้เจ้าเผลอลืมข้าไป ในที่สุดมิลาเรปะก็ค้นพบว่าเส้นทางที่เขาตามหามาตลอดไม่ได้ต้องเดินด้วยเท้าแต่ด้วยใจ ที่ยอมหยุดและกลับมามองภายใน ทางนั้นเปิดอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่เคยหยุดพอจะมองเห็นมัน